เอาละคุณผู้ชมวันนี้นะครับอยู่ในช่วงรีวิวเกมนะคุณผู้ชมวงเล็บ Roblox อันนี้ครับเราอยู่ในเกม Last Run เกมอะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมการวิ่งครั้งสุดท้ายงั้นหรือ description เดี๋ยวได้ทำไมไม่สนใจนะคุณผู้ชมซึ่งเราเข้ามาในเกมนะครับก็มากับ หน้าหล่อๆของผมนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะเขาบอกให้เราทำอะไรอ่ะ ขออนุญาตเปิดเสียงเพิ่ม 1K เก็บกระสุนปืน แล้วไงต่อ Compose Shop มีสัตว์เลี้ยงด้วย ดูอะไรผมอยากได้หมา แต่ผมไม่มีตังค์แล้วนายจะให้ฉันดูทำไม อ๋อเรามาพร้อมกับปืนก๊อกแล้วเราต้องทำอะไร Chapter 2 coming soon อ๋อเราต้อง เฮ้ย ตัวมันเดินเอง เอ้ยมีเพลงประกอบเจอะเจอะเจอะไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกมั้ง เขาบอกว่า how fast can you run 110 เมตรผมจะลองไปนะครับ เราต้องห้ามโดนซอมบี้ปะ ซอมบี้มันเดินอืดจังอ่ะอุ้ย มาเดมาเด ไม่โดนไม่โดนไม่โดน อันนี้คืออะไรคุณผู้ชม โอ้ได้กระสุน ปัง ปัง อ๋อเราต้องวิ่งหนีซอมบี้ อย่าเด้ออย่าเด้อวิ่งผ่ากลางผ่ากลางผ่ากลางซ้ายขวาหลบหลีก ชิลชิลชิลนะคุณผู้ชมเฮ้ยมีทอง อ๋อตรงนี้คือจุด save อ๋อ เปิดมาผมได้109นะ จุด save ให้เราทำอะไรอะซื้อกระสุนเพิ่มเงี้ยเหรอ อันนี้คืออะไร ซื้อรองเท้า ใช้50ทองในการซื้อรองเท้าอ๋อ อ๋อทองนี่ไว้ซื้อรองเท้านะครับส่วน ammo นี่ใช้กระสุน เอ้ยมี med kit ด้วย500 change weapon นะ25ทองในการซื้อโอ้ผมว่า Glock นี่แหละสุดยอดละ ปืนต้นเกมมันจะไม่ดีได้ยังไงด้านบนมีให้ปีนปะ ปีนได้มีอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรนะเอ้ยมีทองมีทองมีทองเมื่อกี้เห็นอยู่เก็บทองกันนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นนะอันนี้ครั้งแรกนะครับ ไปคุณผู้ชมไปต่อนะครับ เขาบอกให้เราไปไหน How far can you go คุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ยินดีด้วยตอนนี้200เมตร โอ้ทุ่งซอมบี้ มันเดินตรงยาวนะคุณผู้ชมไม่สามารถหยุดได้นะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บผมเดินหลบก่อน เดี๋ยวโดนนะครับ พยายามเราต้องห้ามเดินชนซอมบี้ป่ะผมว่านะ หลบหลบ เฮ้ยมีคนมีเสือด้วย เก็บศูนย์หน่อย โอ้เลื่อนรถสอง เกือบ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 มองไม่เห็นนะซอมบี้มันอยู่ในหญ้า หลบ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  ชิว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  ชิวชิว พยายามมองให้ทั่ว แค่นั้นเองแค่นั้นเอง โอ้มีคนมาไล่ฆ่าซอมบี้ให้แล้ว โอเค ผมได้ตังค์มาแค่40 บาทเองเหรอวะ เก็บทองก่อนนะครับ แอป แอป โอ้ทองคำเต็มไปหมดเลย buy med kit 500 money ผมจะเอา money มาจากไหนอะ card changer มี card ด้วยอ่ะ กระสุนเราเหลือเยอะจัด เรามาได้ไกลขนาดนี้พร้อมกับปืนก๊อกหรือนี่ แล้วพวกนี้จะซื้อไงโอ้โห100ทองเขาจะมีตังค์ให้เราทำไมวะ โอ้ช่างมันนะคุณผู้ชมเดินต่อดีกว่าโอ้โคตรมืดอะ มืดเกินพี่ชาย 1,800 เมตรเลยเหรอ วิ่งละวิ่งละ หลบ หลบหลีกหลบหลีกแทรกซึม บรรยากาศมันก็น่ากลัวอยู่นะ เอ้ยมีบ้าน โอเคตรงนั้นเสบียงไม่เอาอะ ยิงเอานะคุณผู้ชมมันเยอะเกินเนาะเฮ้ยเก็บเสบียงหน่อยแล้วกันนะ เม็ดเดียวพอ ตรงนี้โล่งก็เก็บแค่นั้นเอง เถอะตึกตึกเตอะตึกตึกเตอะ ซอมบี้พวกนี้มันกระจอกนะครับวิ่งตามเราไม่ทัน 1,800 เมตรอะเมื่อไหร่ผมจะถึงวะเนี่ย รองเท้าก็ไม่มีคุณผู้ชม สักเม็ดไป มาทำยืนตาแดงเหรอ มองอะไรน้อง เก็บกระสุนหน่อยเก็บกระสุนหน่อย โอ้ได้ตังค์อ๋อมันมีตังค์ด้วยอ๋อ มันไม่ใช่กล่องโง่ๆนะคุณผู้ชมมันมีตังค์ด้วย ปั้งปั้ง ยิงเผื่อไว้ก่อนเผื่อมันข่วนโดน ถึงแล้วป่ะ 1,800 ก็ไม่ได้ไกลนะใกล้ๆนะ โอ้คุณผู้ชมเรามาไกลแล้วเนี่ย500ผมก็ต้อง เก็บทองก่อนเอ้ย อ๋อมันมีทองอยู่ด้านนอกด้วยนี่หว่า เงียบ ครั้งแรกเราจะจบเกมเลยไหมล่ะผมว่าผมเก่งพอที่จะจบเกมได้อยู่นะมันจะมีบอสไหมเนี่ย อ่ะซื้อเมดคิดหน่อยแล้วกัน ฮิวได้กี่หัวใจเนาะ หัวใจเดียว500พี่บ้าปะเนี่ย เก็บทองก่อน ว่าทองมันกระจายอยู่ทั่วเลยเนาะ เก็บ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  ทองนี้ต้องใช้เยอะนะครับ อยากได้รองเท้าคุณผู้ชมอยากได้รองเท้า อันนี้อะไรอะเก็บหมวกได้ปะ มีทองไหมครับโอ้ยมีอ๋อแสดงว่าเราต้องเดินให้ทั่วๆนะนี่ ใช่ปะ ใครเคยเล่นบอกได้นะครับเกมอะไรไม่รู้นะครับ เรามาอยู่ในช่วงรีวิวเกมนะครับคุณผู้ชมก็เอ้ยระหว่างอยู่ที่แคมป์นะขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับคลิปนี้จะไม่เกี่ยวอะไรกับสปอนเซอร์เราเราขายของนิดนึงก็ร้านในติดเองนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมปลอดภัยไม่โกงนี่100%อย่าลืมไปใช้บริการนะ <laughs> ไปคุณผู้ชมยาวๆนะครับ โอ้โหด้านหน้าเสบียงเต็มเลยว่ะเอาตัวไกลๆก่อนนะ ยิงไม่ได้เหรอ วิ่งเร็วขึ้นเราวิ่งเร็วขึ้น ซอมบี้ถึกขึ้นเหรอ น่ากลัวว่ะน่ากลัวว่ะ วิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งหลบ เน้นวิ่งหลบเอาแล้วกันนะเหมือนซอมบี้จะถึกขึ้นนะครับผมจะลองเม็ดหนึ่งโอ้ก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นใช่ไหมใช่ไหม ใช้กระสุนรอไว้ ตึงแตะตึงตึงแตะตึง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 แตะ มองหน้ามองหน้ายิงแม่ง หลบไปตัวนี้ไปแล้วกันนะ โอเคโอเคได้ได้ได้ กระสุนไม่ต้องซื้อนะครับไม่จำเป็นนะเราไล่เก็บเอานะครับ ถึกถึกถึก ตายยากตายยากบางตัวตายยากนะคุณผู้ชม ใช่ไหม ไอ้พวกตัวอันนี้มันตายง่ายอยู่นะ เป็นไปได้ผมก็อยากเก็บเสบียงให้หมดนะครับ เผื่อมีเมดคิดอะไรเงี้ย โอเคตรงนี้เข้าได้ง่ายๆเนาะ นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาให้คะแนนอันนี้กันดีกว่าเนาะ ให้คะแนนสำหรับแมปนี้เท่าไหร่ได้ประมาณนี้ถ้าสนุกก็จะมา EP 2เนี่ย ปังปังปัง ไอตัวเขียวนี่ตายยากนะเนี่ย แจกจ่ายแจกจ่าย โอ้ไม่ได้ไม่ได้วิ่งไปไม่ทัน โอเคโอเค ชักกระสุนถือว่าเร็วใช้ได้ ไอตัวเขียวนี่มันถึกอะ กระสุน284นัด คงไม่มีบอสใช่ไหม โอ้จะถึงจุด save แล้วขออีกสัก2ตัวอ๋อยิงซอมบี้ก็ได้ตังค์นี่หว่า เดี๋ยวนะใช่จุด save ไหมเนี่ย ตอนนี้เราเดินทางมา800เมตรแล้วนะคุณผู้ชมเอ้ยตรงนั้นอะไรอะทองวะ โอ้ VIP นึกว่าทองโถ เอาไปไล่เก็บทองเลยดีกว่า มันจะมีซอมบี้ในตึกไหมเนี่ยคงไม่มีใช่ไหมเนี่ยเปิดมาแตกกูทำไงเนี่ย การยิงซอมบี้เราก็ได้ตังค์นี่เองคุณผู้ชมอ๋ออย่างนี้ น่าจะเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมว่านะเพราะว่าวิ่งมาพร้อมกันอะไรเงี้ยน่าจะมันนะครับ ไล่เก็บทองกัน มีปะมีปะ Do not open หมดแล้วชั้นนี้ พลาดไปเนี่ยพลาดทองไปแล้ว25ก้อนแล้วคุณผู้ชมเอาทำอะไรดีวะ ตรงนี้มี weapon นะครับผมว่าปืนก๊อกนี่แหละน่าจะดีกว่าไอ้พวกปืนแรกๆนะดู damage เท่าไหร่ดิ damage เท่านี้ ไอ้นี่มากกว่าเลยเนี่ย แต่ fire rate เราอันนี้เยอะกว่านะครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แค่ก๊อกก็เพียงพอ ผมอยากได้ med kit อะ อันนี้อะไรอะ มีทองแค่นี้เองอะเมืองอย่างใหญ่ทองอย่างน้อยเกินไปเปล่า5ก้อนโอ้โห เดี๋ยวหาอีกหาอีกอ๋อนี่ มาแอบอยู่ตรงหลืบ อันนี้แมปตันแล้ว เช็คก่อนนะคุณผู้ชมเผื่อมันมีเนาะ ทองน่าจะวิ่งเดินเป็นรอบนะครับสไตล์นี่คล้ายๆกับไอ้พวกเกมอะไรเดดเรลแต่ไม่ใช่เราไม่มีเรลนะอันนี้ไม่มีรถไฟนะครับ มีแต่ตีน don't have rail only foot foot feet มีซอมบี้ตัวเหม็นด้วยยิงแล้วติดระเบิดแน่เลยว่ะ ลองดิติดระเบิดจริงด้วย ไอ้พวกนี้เอามา เป็น เอาตังมา โอ้ยิงซอมบี้ได้ตังค์อ่ะ มันก็ยิงโอ้ต้องยิง2เม็ดแล้วอ่ะคุณผู้ชม มันถึกขึ้นนะครับ เราก็วิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้สะพาย โอเคโอเคยาวไปยาวไป ไอตัวอ้วนต้องรีบยิงนะเพราะว่ามันระเบิดนะครับถ้าเรายิงทีหลังใกล้ๆไม่น่าจะทันนะครับผมว่านะ พยายามยิงหัวเพื่อประหยัดกระสุน เป็นกฎของการเล่นเกมซอมบี้นะ ขออีก 2-3 เม็ดนะ ยิงทิ้งท้ายทิ้งทวนหน่อย พึบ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 หลบหลบหลบปัง ทำไมบางตัวก็ยิงแค่20ตายวะ หรือว่ากระสุนเรามันดีดไปด้านหลังวะ ไอตัวนี้ก็ยิงทีเดียวตายทำไมวะ ชิวๆครับชิวๆครับ ยาวๆครับมาดิ โอ้ปืนก๊อกกูมันมาไกลขนาดนี้เลยวะเนี่ย ไอ้พวกซอมบี้อ้วนนี่ยิงทิ้งง่ายๆนะคือแบบว่ามันระเบิดอะ อ่าฮะ ถึงปั๊มน้ำมันละ จะจบเกมเลยเหรอเขาจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เที่ยวเดียวจบเลยแกปืนไม่ต้องซื้อมีแค่ปืนก็พอน้อง ได้ตังค์เรา 1,600 เลยว่ะ เรายิงซอมบี้เยอะมากโอ้โหทองเยอะมากทองเยอะมากเก็บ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  เก็บไว้หมดเก็บไว้หมด โอ้ medkit มา medkit เอา medkit ก่อน โอเค เราควรเปลี่ยนปืนไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่าผมควรเปลี่ยนปืนปะ เราจะเปลี่ยนปืนหรือเราจะซื้อกระสุน เพิ่ม ผมว่าเราซื้อกระสุนเพิ่มอย่างเดียวไม่ต้องเปลี่ยนปืนก็ได้มั้ง ไหนกระสุนอยู่ไหนกระสุนกระสุน อ๋อนี่นี่นี่กระสุนจะหมดนะ ซื้อไว้ซื้อไว้สัก300กำลังพอดีนะ ประมาณนี้เนาะ มันมี AK มีปืนกลนะหรือเราจะปืนกลดีวะเรามี38ทอง ก็ต้องอัปเกรดปืนหน่อย MP เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ reload time ว่ามัน reload ช้านะครับผมเอานี้แหละผมว่ามั่นใจนี้สุดเดี๋ยวขอหาทองก่อนนะครับค่อยเดินทางต่อเนาะ กี่นาทีได้นะคลิปนี้ ถ้ามันนานมากอาจจะแบ่งเป็น2 part นะครับ แต่คงไม่แบ่ง2 part หรอกเดี๋ยวก็ตัดตัดตัดเอาเนาะ ไม่ผมก็ลงยาวเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะก็ไม่ได้อะไรนะครับ กี่นาทีแล้วอ่ะ13 นาที ไม่น่ามีทองแล้วปะ มั้งนะไม่มีแล้วแหละคุณผู้ชมเข้าไม่ได้แล้วเนาะตรงนี้เข้าไม่ได้น่าจะมีแค่ตรงนั้นแหละครับ ไปเราไปต่อครับโอ้ด้านหน้าแม่งมืดมากเลยเอาแล้วคุณผู้ชมเอาแล้วว่ะ น่าจะเจอของจริงแล้วว่ะเรามาไกลมากเลยนี่ คนอื่นมันอยู่นู่นอยู่เลยอ่ะ มาเอ้ยเปิดมาเจอเสบียงเลยเอาเสบียงเลยแล้วกันนะ โอเคกระสุน30ซอมบี้กล้ามซอมบี้กล้าม มีซอมบี้กล้ามด้วยคุณผู้ชม โอ้เสบียงฟรี ไม่ฟรีแล้วแหละ ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย ไอ้ซอมบี้กล้ามนี่มันกี่เม็ดวะ2 3โอ้ซอมบี้กล้ามตายยากมาก มาก ยิงซอมบี้อ้วนหน่อย ได้ตังค์เยอะอะซอมบี้อ้วนอะ ไปเดินผ่านเดินผ่าน อันนี้ต้องยิงทิ้งนะครับเยอะเกิน เริ่มมีบางจุดที่เดินไม่ผ่านแล้วคุณผู้ชมมันตั้งแบบ มันเป็นด่านอะตอนนี้เรา 1,300 เมตร ไปต่อยาวๆซอมบี้อ้วนเอาตังค์ ไอ้พวกนี้ทางผ่านเอาไป ซอมบี้กล้ามจะตีผมโดนไหมเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหลบหลบหลบ โอเค ซอมบี้อ้วนยิงทิ้งก่อน เอาตังค์ก่อนเนาะ เคลียร์ทางไปนะครับ ฮึบฮึบฮึบรอดมาได้ไงวะเมื่อกี้ ซอมบี้อ้วน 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 โอ้จอสั่น จอสั่น จอสั่น โอเค ตอนนี้เราถึง 1,500 เมตรแล้วนะคุณผู้ชม ไม่ค่อยได้ยิงเยอะนะครับเมื่อกี้ เดินผ่านมาเลย หาทองก่อน เก็บทอง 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 อยู่ใต้ไม่ปลอดภัย ดูสิ ตอนนี้เราสามารถซื้อปืนนี้ได้แล้วอ่ะ fire rate เยอะมาก damage เท่าปืนแรก magazine ใหญ่กว่า แต่ reload ช้ากว่า Head damage damage หัว ถือว่าแรง จริงๆผมอยากได้ Desert อะ แต่ mag size มันน้อยไปหน่อย AK นี่น่าจะดีนะ เอานี้เลยปะเรา โอเคผมอัพเป็นนี้เลยนะ โอเค โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ med kit ไปสักอันหนึ่งเนาะ แล้วก็ กระสุน 400 น่าจะพอนะ ผมไม่รู้นะครับว่าปืนอัพยังไง ปืนแบบอันไหนดีนะครับ ซื้อมานะครับ ผมว่าปืนนี้น่าจะดีก็ซื้อมานะ เพราะว่าเราน่าจะเจอแบบว่าเราต้องน่าจะต้องกดโหมด max แล้วอะตอนเนี้ย คือมอนเยอะจัด ไปต่อ 600 เมตร คืออะไร 600 เมตรจบเกมเหรอ ทำไมทางมันโล่งๆวะคุณผู้ชม เฮ้ย ทำไมมันโล่งจังอะ ออกมาแล้ว โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ ตัวอะไรวะน่ะ ขออนุญาตเดินผ่าน ขออนุญาตเดินผ่าน หลบ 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 เราจะไม่ชิดมุมนะครับ จะพยายามเดินตรงกลางนะครับ โอ้ตัวใหญ่แบบไม่ตายเลยว่ะ ต้องเดินหลบ ต้องเดินหลบ ชักกระสุน โอเค ยิงตัวใหญ่ไม่ตายนะคุณผู้ชม เปลืองกระสุนนะครับ อย่าไปยิงเนาะ โอเค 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 ยาวๆ ลองยิงตัวใหญ่ดิ โอ้โห หมดแม็กอะ หมดแม็กเลยอะ หลบหลบ รอดมาได้ไงวะ โอ้ กระสุนแบบว่า ไม่ตรงเลยว่ะคุณผู้ชม โอเค เรายังรอดมาได้ ปืนก๊อกอาจจะดีกว่านะเนี่ย เคลียร์ทางไป เคลียร์ทางไป พวกนี้ยังไงก็ยิงได้ตังค์อยู่แล้วนะ ฮึบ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  โอ้น่ากลัวนะนี่ โอเค กระสุน ได้ยาวไปยาวไป ชักกระสุนไว้ชักกระสุนไว้ มาดิวะไอพวกซอมบี้หน้าโง่ โลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ ยังรอดมาได้วะ หมดยัง มีบอสไหมเนี่ย ทำไมทางมันโล่งยังวะ รู้สึกว่าอุ้ย เมื่อกี้สรุปว่าเมื่อกี้แค่เฟสแรกหรือนี่ยังไม่หมดหรือนี่ ระเบิดเปิดทางไปก่อน โอเค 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 ออกมาจากอุโมงค์ด้านนอกมีแต่ซอมบี้ เต็มไปหมดเต็มไปหมดเต็มไปหมดเลย เยอะไปไหนวะซอมบี้เนี่ย หมดยางหมดยาง อ๋อสุดทางแล้ว 2,000 เมตรแล้วคุณผู้ชม โอ้ย รอดมาได้นะครับชิวๆ หรือเปล่าไม่ชิวเท่าไหร่เหงื่อเริ่มออกมือ ดีนะเรามีปืนกลนะ ตัง 1,500 ผมจะซื้อกระสุนให้หมดเลยนะครับ หาทองก่อนวะผมว่าแถวนี้ต้องมีทองหรือเปล่า หรือไม่มี อาจจะวางเป็นกระจุกให้เรานะครับเราเดินมาขนาดนี้เนาะ โอ้เป็นฐานทัพทหารเลยว่ะหรือเราจบเกมแล้ววะใช่ไหมเนี่ย เอ้ยเราจบเกมว่ะคุณผู้ชม เล่นครั้งแรกก็ชนะเลย ชิวๆ มี cutscene ด้วยว่ะ หนีเครื่องบินแล้วออกมาแล้ว หนีพวก FC ตัวน้อย เงี้ยวตัด เล่นครั้งแรกผมจบเกมเลยเนี่ย โอ้มีปาดเหงื่อด้วย <laughs> เท่ เรียบร้อยคุณได้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดแต่ว่าคุณชนะเกมแล้วมีคนชนะตั้ง29รอบเลยอ่ะ โอเคคุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับผมว่าก็สนุกดีนะผมว่าต้องเล่นกับเพื่อนนะครับเกมนี้ผมให้คะแนนประมาณ ผมให้สัก8แล้วกันนะมันลุ้นดีนะครับตอนซอมบี้มันเยอะนะครับแต่มันก็ตีเราไม่โดนอยู่ดีผมตอนแรกผมนึกว่าซอมบี้จะวิ่งมาหาเรานะโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ถ้าเกิดชอบการรีวิวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็เราก็จะลองเปลี่ยนสไตล์การทำช่องของเรามั่งนะว่าเราจะทำเกมหลายๆเกมหลายๆแนวจากการส่งผลประกาศโพสต์ไปถามน้องๆนะครับว่าเราจะเล่นอะไรดีสรุปว่าเล่นอะไรก็เล่นครับพี่โอเคได้ครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมเราก็มาเป็นคอนเทนต์แบบว่ารีวิว map กันดีกว่าโอเค map หน้าอยากให้ผมรีวิว map อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับโอเคคุณผู้ชมขออนุญาตจัดขบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับรักทุกคนนะครับเหมือนเดิมครับจุบมัว